สินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ คือมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องบริโภคทุกวัน ลอง create อะไรสนุกสนุกกันสิ เอาอะไรมาใส่ก็ได้ก็99 หมดเลย ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนไวรัลใน TikTok ลูกค้าก็แบบเอาแทงน้ำมา เอาตู้ปลามา เราได้แบบว่าลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้น อย่างไข่มุกเนี่ยตัวแป้งเราผลิตเอง เราสามารถกำหนดได้ว่า เราต้องการให้ตัวแคลอรี่มันน้อยกว่า ช่วงเวลานั้นสูงสุดเราขายอยู่ประมาณสัก 600-700 แก้วต่อวันครับ
คือชาไข่มุกที่เพิ่มน้ำตาลเติมความหวานเป็นอีก2 เท่า
เริ่มต้นจากเป็นคนแบบชอบกินพวกแบบชาไข่มุกในตลาดตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนมันยังไม่มีที่แบบเลือกความหวานหรือแบบว่าเลือกพวกนมสดพวกอะไรได้เงี้ยเราไม่ชอบนะเพราะว่ากินแล้วมันมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวอะไรเราก็เลยลองทำเครื่องดื่มที่แบบว่ามันสามารถที่จะแบบปรับแต่งได้ตามความชอบตั้งแต่แรกเลยว่าจะค่อนข้างราคาสูงกว่าตลาดทั่วไปนิดนึงแต่ว่าเราเน้นใช้ตัววัตถุดิบที่มันโอเค อย่างไข่มุกเนี่ยตัวแป้งเราผลิตเองงั้นเวลาผลิตออกมาเราสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการให้ตัวแคลอรี่มันน้อยกว่า ตัวพลังงานมันน้อยกว่า เมื่อเทียบกับไข่มุกทั่วไปเปิดตัวประมาณ 40 บาท ถึง 45 บาท แต่ที่บางแสนเนี่ยเขาขายกันอยู่แบบ 30 บาท เพราะว่าตลาดเป็นน้องๆมหาลัยอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราไปเล่นตลาดที่มันค่อนข้างเล็กกว่า เราไม่ต้องมีคู่แข่งเยอะ ก็เราก็ชูเรื่องไข่มุกเลย เพราะว่าตอนนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นไข่มุกสีดำเราก็ชูเรื่องแบบไข่มุกคาราเมล สีน้ำตาล สีทอง ไข่มุกมันม่วง สินค้าพวกนี้มันสินค้าแฟชั่นนะครับ คือมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องบริโภคทุกวัน ก็ต้องแบบทำ product ใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าอยากลองสินค้าใหม่ๆ ตอนนั้นตัวไข่มุกตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว้าวค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราทำพวกรสแปลกๆ เช่นรสไข่เค็มรสข้าวหลาม ช่วงเวลานั้นสูงสุดเราขายอยู่ประมาณสัก 600-700 แก้วต่อวันครับ ช่วงที่ TikTok เริ่มเข้ามาแล้วก็มองแล้วว่าเฮ้ยคือแบบต่อไปเนี่ยมันน่าจะ work นะ ลอง create อะไรสนุกสนุกกันสิ เริ่มจากลูกค้าเขาก็จะแบบบ่นว่าแบบเอ้ยเนี่ยอยากกินแบบนิดเดียวงั้นก็เอาไปเนี่ยแก้วเนี้ย2 บาทพอ
แล้วหลังจากนั้นมีอะไรนะชาถัง
ใช่ครับ ก็เป็นนำภาชนะอะไรมาใส่ก็ได้ลูกค้าก็แบบเอาแทงน้ำมา เอาตู้ปลามา ก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนไวรัลใน TikTok ลูกค้าอยากกินไข่มุกน้อยๆ แล้วก็บอกโอเคก็ใส่ลูกเดียว แต่ว่าคือเป็นลูกนิมิต ลูกค้าก็จะได้แบบมีรูปมีอะไรไปถ่ายเตี๋ยวนมสดก็คือไข่มุกเนี่ยแหละ แต่ว่าเราเอามาผลิตเป็นแบบเส้นทำให้มันเหมือนเป็นเมนูคาว แต่จริงๆมันก็คือชานมไข่มุกในรูปแบบใหม่ที่เราพยายามนำเสนอ ไม่มีตัวไหนกำไรอยู่แล้วครับ มันไม่มีตัวไหนกำไรอยู่แล้วในแคมเปญในความขาดทุนเราคือเราได้พวกคอนเทนต์เราได้แบบว่าลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้นเงี้ยก็โอเคนะครับ ผมว่ามันเป็นระยะยาวนะ คือมันต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โอเค ยอดขายมันมีแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของแบรนด์มากกว่า ชาไข่มุกในแบรนด์มันเยอะ ทีนี้ทำยังไงให้เขาจดจำเราในแบบที่เขาไม่ได้จำแค่ว่าโอเคมันชานมฉันกินที่ไหนก็ได้ เพราะว่าทุกวันนี้ก็กินกันผ่านสื่อก่อน อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ขอให้แบบหน้าตาดูดีเป็นแบบคอนเทนต์ถ่ายรูปลงได้อะไรเงี้ย ทุกวันนี้จะเป็นแบบอันนี้เป็นหลักเลยเพื่อคือปัจจุบันมันก็ต้องทำเพื่อให้แบบคนไม่ลืมเรา แฟรนไชส์ไม่ได้คิดแต่แรก แต่ว่ามีแต่ลูกค้าเขามาถามแฟรนไชส์อยู่ประมาณสัก80ครับ อย่าไปแบบคิดอะไรให้แบบมันซับซ้อนเยอะคือให้เราแบบพยายามลงมือทำให้มันมากกว่าที่เราคิดเราอาจจะคิดกันเยอะไปหน่อยแล้วก็มองว่าแบบใช้ความอดทนน้อยครับ คือต้องการความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้แบบเรียบง่ายขนาดนั้นนะเราควรจะแบบทำก่อนทำแล้วก็เจอปัญหาเราก็แก้เราจะพบว่าสิ่งที่แบบเราคิดอะมันจะค่อยๆใกล้เข้าเราไหมถ้าเกิดเราไม่แบบถอดใจที่จะแบบแก้ปัญหากับมันไปก่อนอะไรเงี้ย